TIG 250P ACDC นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ TIG อลูมิเนียมสแตนเลสเหล็กไทเททองเหลืองทองแดงทั้งหมดเลยนะครับ เชื่อมได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่แถมไปนะครับ สายเชื่อม WP6 ยาว 5 เมตร สายดิน 3 เมตร แล้วก็สายเชื่อมไฟฟ้า 3 เมตร สายแก๊ส 3 เมตร แหวนล็อกหัวท้าย 2 ตัวนะครับ แล้วก็เกจอาร์กอนอย่างดี 1 ตัว แล้วก็เซรามิก 4 5 6 7 แล้วก็หางปลาสั้นหางปลายาว collet body 1.6 2.4 แล้วก็ทังสเตนสีทอง 1.6 2.4 อย่างละเส้นนะครับ แล้วก็ลวด 5 กิโลนะครับ 53 56 2.4 นะครับ5 กิโล 1 กล่องนะครับ แล้วก็หน้ากากออโต้1ใบนะครับ ตอนนี้เราจะเอาสายที่แถมไป test เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ เรามาดูการปรับหน้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนเลยนะครับ ใช้งานแบบ เบื้องต้นก่อนนะครับโอเค ตัวสวิตช์นะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทนะครับรีโมทก็คือถ้าเราเปิดใช้งาน เราต้องมีชุดฟุตรีโมทหรือว่า volume ปรับใกล้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มีเราปิดไว้นะครับ ตัวรีโมทอุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบเชื่อมแบบธรรมดาแท็กแท็กแท็กไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเพานะครับ ก็จะมีความถี่กระแสไฟขึ้นลง สร้างเกจอัตโนมัติให้เรานะครับ งานแท็กใช้เป็นตัวล่างนะครับ TIG ก็คือเชื่อมอาร์กอนนะครับ MMA ก็คือเชื่อมทูบนะครับ AC ก็คือเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ DC สแตนเลสเหล็กไทเททองเหลืองทองแดงทั้งหมดเลยนะครับ 2 ทีก็คือกดปล่อยดับตามจังหวะมือนะครับ ติ๊กดับติ๊กดับติ๊กดับงานแท็ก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 นะครับถ้า4ทีคือ auto นะครับ กดปล่อยแล้วก็เดินไป จนกว่าเราจะหยุดเราก็กดปล่อยทีนึงก็คือหยุดนะครับ เราใช้เป็น2ทีนะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็เชื่อมสแตนเลสนะครับ แล้วก็ใช้เป็น TIG นะครับ ใช้เป็นแบบเชื่อมแบบกระแสไฟ แรงต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ปรับกระแสไฟนะครับ volume ที่2นะครับ แล้วก็ตัวหน่วงแก๊สตอนหยุดเชื่อมนะครับ หน่วงแก๊สก็คือเวลาที่เราติ๊กติ๊กติ๊กแล้วหยุดเชื่อมเราค้างหัวไว้ก่อน มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับ volume ตัวนี้นะครับ ควรไม่ต่ำกว่า3วินะครับ วินาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลักๆเราใช้แค่ปรับไฟนะครับ หนาบางแล้วก็แท็กได้เลยนะครับ นี้ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้นะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ใช้กับ 4T นะครับ ตัวนี้ใช้กับเพานะครับ ตัวนี้ใช้กับ 4T นะครับ ตัวนี้ใช้กับเพาตัวนี้ใช้กับเพานะครับ ตัวนี้จะเป็นความถี่ ตัวนี้ความกว้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้เปิดผิวอลูมิเนียมนะครับ ใช้กับอลูมิเนียมนะครับ โอเค เบื้องต้นเราจะปรับแค่กระแสไฟแล้วใช้งานได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวปรับเชื่อม TIG นะครับ ติ๊กติ๊กนะครับ งาน TAG นะครับปรับ
พนักงานออกหมดแล้วเนี่ย
200นะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าเครื่องทำงานหลอมละลายดีหรือเปล่านะครับ
เจอโอ้ยอยู่ไม่ไหวอ่ะ จู้จี้เกินไป ทำอันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ผมไม่ได้ยาเม็ดเหมือนกันใช่ป่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวบ่ายแล้วใส่ก็ได้ทำอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้มันเอาสีอะไรนะสีส้ม35 พัน 35เซนสีส้มกี่เมตร
โอเคนะครับ คือสแตนเลสนะครับ เชื่อม TAG เชื่อมแบบ TAG นะครับ ใช้งานได้